ในหลวง อย่าทิ้งประชาชน มีบางคนตะโกนบอกพ่อวันนั้น ผ่านมาแล้วสองหมื่นห้าพันกว่าวัน นับจากวันนั้น ท่านไม่เคยทิ้งคนไทย เสียงเล็กๆของประชาชน สำหรับใครหลายคน คงไม่มีความหมาย แต่ใครกันที่ได้ยิน แต่ใครกันที่เข้าใจ คิดถึงพ่อที่ไรก็ตื้นตันใจ ทุกที อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม พ่อมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลองถามหัวใจดูสักที แล้วเราจะรู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร นอกจากคำคำนี้ ก็ไม่มีคำไหน
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับเราจะ
ในหลวง รักและห่วงประชาชน
ทำพิธีจุดเทียนถวายอาลัย นะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เจ็ดสิบปีพ่อไม่เคยทิ้งประชาชน
องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ
เจ็ดสิบปีที่พ่อทำงานมานานหนักหนา เจ็ดสิบปีที่ลูกสำนึกตลอดมา เป็นบุญหนักหนาที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย เสียงเล็กๆของประชาชน สำหรับใครหลายคน คงไม่มีความหมาย
องค์พระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็จะมีท่านประธานในพิธีซึ่งท่านได้ให้เกียรติมานะครับเป็นประธานในพิธีในวันนี้
ใครกันที่ได้ยิน ใครกันที่เข้าใจ คิดถึงพ่อที่ไรก็ตื้นตันใจ
ก็คือท่านกำนันณรงค์โกบุตร นะครับพร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่บ้าน
ทุกท
ผู้ใหญ่สุทัศน์สายกสิกรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลดอนไผ่
ี อยากรู
นะครับท่าน้
บ้างไหมว่าทำไม
ผู้ใหญ่ภาคินีช่างเขียนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลดอนไผ่
พ่อมีเหตุผลใด
พร้อมด้วยท่านผู้ช่วย นะครับสารวัตรกำนันนะครับสารวัตรบุญรอดจันทนโสต
ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี
ท่านผู้ช่วยวิสิตเอื้อสวัสดิ์โสพล
้ ลอง ถามหัวใจดูสักที
ผู้ช่วยกอบชัยดนัยวรานนท์
แล้วเราจะ รู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร นอกจากคำคำนี้ ก็ไม่มีคำไหน ในหลวงรักและห่วงประชาชน
เจ็ดสิบปีพ่อไม่เคยทิ้งประชาชน เจ็ดสิบปีที่พ่อทำงานมานานหนักหนา เจ็ดสิบปีที่ลูกสำนึกตลอดมา เป็นบุญหนักหนาที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม พ่อมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลองถามหัวใจดูสักที แล้วเราจะรู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร รักที่มีให้พ่อ มากมายขนาดไหน ก็ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อ รักเรา อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม พ่อมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลองถามหัวใจดูสักที